สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะ นี่เพ็กสิก้อยไข่หลัง มามาค่ะ มาเบิ่งนี่ เพ็กสิหั่น เพ็กสิซอยไข่หลังค่ะ ตอนใหญ่ๆ ใส่เลือดหลายๆ ใส่เลือดอยู่บ่บ่าวเชน
ใส่แล้วเนาะ ก้อยลอยเลือดพู้นแหล้ว
ก้อยลอยเลือดไข่หลังค่ะ FC เพิ่นขอมา เพ็กก็บ่เคยซอยดอกค่ะ เทื่อแรกที่ซอยไข่หลัง
ซอย ซอย เอาเลย ตอนใหญ่ๆโลด นั่นแหล้ว
นี่ค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะนี่ ไข่หลัง ลอยเลือด
ไข่หลังงัวหรือว่าไตงัว
อ๋อ อันนี้บอกเขาเอิ้นไต จัดให้ตอนใหญ่ๆเลยค่ะ
นะ เอาลง เอาขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไป
เอาไปใส่เพี้ย
ใส่เพี้ย ใส่เกลือ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซประมาณ 10 นาทีค่ะพี่น้อง ทุกครั้งที่เพ็กเฮ็ด เพ็กเคยบอกอยู่เนาะค่ะ ว่าเอาไปแช่ช่องฟรีซเพราะว่าอิหยังให้เนื้อเพิ่นเด้งๆ กรอบๆ กรุบๆ นะคะพี่น้อง
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเอาเพี้ยอูไว้ละค่ะพี่น้อง สิเอามาใส่กับเนื้อที่ซอยไว้ละไข่หลัง แต่ว่าต้องกรองแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะเอาแต่น้ำเพิ่นนะคะ
อูไว้แล้วก็ปล่อยให้เย็น เพราะว่าถ้าบ่เย็นนี่ เนื้อมันจะสุก <laughs> ต้องปล่อยให้เย็นซะก่อน หลายโพดอยู่คือ มันสิเค็มพอ
ใส่เกลือนำเด้อค่ะ
คนให้เข้ากันแล้วก็ไปฟรีซไว้ก่อนแม่นบ่
ไปใส่ช่องฟรีซไว้ซะก่อนค่ะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ
10 นาที อ่ะ ไป ฟรีซ ฟรีซ ฟรีซ
ไว้นะคะ
โอเค เอา เดี๋ยวจั่งออกมาเบิ่งตอน
เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งวิธีการปรุงเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราเอาเนื้อไปแช่ตู้เย็นไว้แล้ว มาปรุงกันเลยค่ะ
ก้อยลอยเลือดแม่นบ่
ก้อยลอยเลือดค่ะ พริกป่นค่ะ บ่ใส่หลายค่ะ เผ็ด ชูรส อุ๊ย <laughs>
โอ้ เกินไปหัวหน้า
อันนี้ 2 ช้อนเด้อค่ะ ข้าวคั่ว
น้ำปลา
เออ ลืมน้ำปลา น้ำปลากะกะเอาค่ะ
คนให้เข้ากันให้ทั่วๆ นี่ครับ ก้อยลอยเลือด สูตรบ่าวเชนนะครับพี่น้อง แต่ว่าให้แม่น้องลูกกี้เฮ็ดนะครับ ต้องบอกทุกขั้นตอน <laughs> ยังจำบ่ได้อยู่ เอ้า
นี่
สุดท้ายขาดบ่ได้แม่นบ่
ของแท้ขาดบ่ได้เลยค่ะ ดีพกค่ะ อุ๊ย
โอ้ เอา ขมอ่ำหล่ำล่ะ ตาย กินบ่ได้ครับมื้อนี้
จักชูรสจักดีพกบาด
ขมตายบ่เรื่องแท้ล่ะ
คน บ่ขมดอก
เอา เลือดใส่ ลอยเลือดไปเลย เย้ย พุ่นแล้ว
ปาด ผักค่ะ ก้อยลอยเลือด
เบิ่งครับ สีสัน ชิมจักหน่อยกันนะ เป็นจั่งใด พอดี
พอดีแล้ว
แซ่บ เอาเลยบัด
มา
โอ้ย แดงจึ่งขึ่งครับ
อันนี้เพ็กสิเอาไปไว้ขั่วกินเด้อค่ะพี่น้อง